ถือต้มถือหลอกมากกว่าดีคักเออมัน
โอ้ยนี่เบิ่งเอาเด้อนี่เฮ็ดงานอยู่เกาหลีฮ้อนก็ฮ้อนแดดก็คักเบิ่งตะเวนบ้านอันนี้แน่
ไอ้
โอ้ย
ไอ้นี่รถถือหลอกมากกว่าดีมันว่าไง
เหลี่ยมตาคักเหลี่ยมตาเนี่ย
กินข้าวมื้อละคาบ
มา3 เดือนแล้วก็ทันได้จ่ายอยู่เงินน่ะ ไอ้อันนี้เพิ่นถือต้มมาสั่นว่า
ถือต้มมาแล้ว3 เดือนแกวันจ่ายเงินอยู่แม่ เขาก็บ่ได้กินเด้อเขาเที่ยงแม่ตะลิตนผู้ใดที่มาอย่ามาเด้อเกาหลีนั่นเด้อ แดดมันฮ้อนที่ตายแดดก็ตาย เขาก็บ่ได้กินเขาแกบ่ได้กินเขา ใกล้ที่หงร่องแดงตายแล้วหิวเขาเลยนี่แม่ โลกหอมบ่เลี้ยวบางเนี่ยหอมบุญตาเลยหอมลูกเอ้ยหอมบ่เลี้ยวพุ่นยังอีกป้านึงพุ่นทั้งหลังพุ่นหอมนั่นน่ะ เฮ็ดไร ตำรวจแล่นเหมือนเด้อ ผู้ใดที่มาก็จะมาเด้อชีวิตเกาหลีนั่นน่ะ นี่ล่ะสิเก็บผักขมนี่ล่ะไปลวกกินกับข้าวแลงขึ้นว่านี่ผักขมหิวข้าวแล้วย่านยำผักขมดิบกินด้วย เลือกต้มคักต้มเนี่ยสายว่าสัน300,000บุญค่าหัวมากนั่นน่ะ เขาก็บ่ได้กิน หิวเขาก็หิว
ลกหอมกับมันมันพุ่นน่ะโอ้
ลวกหอมสันหอมก็เน่าเน่ามึงเนี่ย บ้านนั่นอย่าไปเอาเร็วๆ เกียก็เกียสวมรวม พ่นเขาแก้งกงกอยู่บุญศาสตร์ไปหาเขาแก้เนี่ยพ่นปลาง่า ไปแบบพ่อละเขาคิดไปกูกินน้ำห้องสั้น โอ้ สิให้แล้วละคิดว่าแม่แล้ว